Hey, that's me.
Dibs.
เฮ้ย
Contact with hostile.
อะไรวะเนี่ยโอ้
หาย
โห
หายตัวมาหายตัวมา
เอออย่างนั้นแหละกูเคยกูเข้าใจเว้ยเคยโดนมาก่อนรู้สึกอย่างนั้น
อุ้ยเล่นเกือบเกือบตายอ่ะ
Spotted, taking fire.
Just using a Phoenix kit.
Pass me that shield.
เอา
ตรงหิน
รอรอ
Recharging my shield.
แป๊บนึง
มาแล้วตรงน้ำอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเจ็บ
ไอจิวอย่าล้มนะลงมาเทิร์นเกาะได้เกาะ ฟ้า
Shield here, level two.
โอเค
New kill leader appointed.
จิวมีอันติปะ
New kill leader, go on what?
มีมีมี ขอเทิร์นก่อนก่อน
Frag out.
เอาเลย
Listen up, I'm getting shot at.
อ๋อที่อื่นเหรอ ไอ้เหี้ยเอา มีดาบมา
เดี๋ยว
Back at the totem.
Listen up, I'm getting shot at. Got yanked back to the totem. Tank takes you for a ride.
Patching myself up.
ตัวปลอมไอ้เหี้ย
จะน็อกมิลาด
โอ้
เจ็บมาก
เออล้มไปเลย
เจ็บแล้วก็แตกก็แตก
Frag out. Arcstar out.
ผมไปแป๊บนึง
อุ้ยปลาปากว่ะ
ไหนวะอ๋อไปหาละ
That was the last one. One second. We got this.
เฮ้ดังแจ๊ะเลย
เดินเกาะเลย
Deploying health drone. Just giving my shields a recharge.
Recharging my shields.
เทไม่เหลือเหี้ยเลย
Need to recharge my shields.
มีผีนี่ดีจริง
ผีจริง
มีโอกาสไง เฮ้ย
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยข้างบนบ้าน
โอ้ย
I'm spotted, taking fire.
ไอ้นนท์พาพอท่อไปที่ไหนก็ได้ตอนนี้ด่วนๆ
Setting a portal.
เหี้ยโออกมาแล้ว
ไอ้นนท์ เปิดแล้วเพื่อนรัก
Set the portal.
เฮ้ย
เข้าบ้านมาก่อน เราตามในบ้านนี่ มา
Recharging my shields.
มันเห็นเนี่ย
ไม่งั้นก็ เฮ้ยอยู่นอกวงด้วยนี่หว่ามาผิดทางปะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเลย
เราเราไต่ไปข้างบนได้ ถ้าแบบ safe
ไม่ตามมาหน่อยเหรอ
โอ้ให้มันหยุด
ให้มันมันนองอยู่
ให้มันหยุดตามก่อน
ผมมันปั๊มใหญ่
กอแตกไปหนึ่ง
กูจะ
เลย
ตัวกอแตกไปหนึ่งตัว
เอาแม่งเลยว่าอะไร
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้นี่วะ
ทางมันไกลอ่ะไปไม่ถึง
ปัด
จะล้มจะล้ม ตัวหนึ่งกอดแตกไม่รู้ตัวอะไรมองไม่เห็นไกลจัด
Reloading.
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
I'm hurt.
เจอไหน
Got to use a Phoenix kit.
น่าจะบัตรฮาวอะโอ้โหไปอีกทันไหมเนี่ย สัตว์ เฮ้ยใครมาอีกวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้โอ้ยไม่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 โอ้ตายตายตายเรียบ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 
เฮ้ยโคโรตี้ปะเนี่ย
น่าจะตีเดียวกันมันฟอร์ทัลกลับไปละ
ใครเล่นน้อยอ่ะถามมันก่อน
Here's your birthday present.
ไปก่อน
ผมมาดักมันในวงตรงนี้แล้ว
เฮียมันดัก
มันชิดกลัว
Getting shot at.
ดูให้ได้ดูให้ได้
อ๋อไอ้เหี้ยตัวปลอม
นี่อยู่ซ้ายนี่
Target over there.
มันไล่มาแล้วเนี่ย
จิวใกล้เมียนเตียง
อืม
เฮ้ยข้างหลังมา
Still close.
โหข้างหลังว่าอีก ถามจริงนะเป็นเฮียอะไรอ่ะเฮียจะตาย อันติมาแล้วเอาละ
Taking fire.
มีตอนนี้มีสองตี้เลยนะ
วางนี่ดีปะวะ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอะ
เออเดี๋ยวคิดก่อน
ผมไม่มีที่ใช้ก่อนแล้ววะโอ้ย
Recharging my shields.
เนี่ยไปเทิร์นก่อนนะ ของม่วง
มันไปคิดปะเนี่ยโอ้ยมันยืนมองอยู่ไอ้เฮีย ไม่มีเฮฟวี่เล่นแล้วอะ
ผมดูข้างล่างก่อน โอ้โห
ข้างล่างก็มี
เอาเอาอันติเลยก็ได้จิวกูวิ่งไปใส่แม่งแล้วไอ้เหี้ยตัวทนายอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะไอ้เฮียกูตายโอ้โหเหี้ยแม่กูมึงสัตว์
Shooting.
มาแล้วเย็ดเป็ด มาเดี๋ยวไอ้เหี้ยสแกนให้เห็นเลย
ล้มล้มตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งวิ่งเข้าไป
ล้มสองล้มสอง
ไกลๆนู่นไกลๆนู่นตัวหนึ่ง
เดินไปเลยนะอย่าถอยกลับมานะเดินไปเลย เดินลงท่อไปเลยตีข้างหลังมา
โอเคโอเคโอเค
แม่งวิ่ง ยาวไปนู่นเลย
Just a sec. One second.
ข้างหน้าข้างหน้า มาแล้วนะ
Forty-five seconds. Rings just up ahead.
หมด
Reloading.
ตามได้เอ้ยมันยังไม่มายังไม่
Last one down and a boom boom.
มายังไม่มา
Good kill.
คนใกล้มีคนใกล้ ช่วยด้วย
ไหน
ใต้เท้า
ใช่วิ่งอยู่
ผีมา โอ้โหโดดมาเลย
Got another squad coming in.
ขึ้นทางไหนวะ
Reloading.
เออตรงนี้
We should go here.
มันเราเราดูบันไดอยู่
Recharging my shields.
มันเหมือนกลับล่างแล้ววะ
มันโดนกลับไปโดนแล้ว
ก่อแตก
Reloading.
เออกลับโอ้โหมา
Enemy spotted.
มันอยู่ใต้ตีน
แค่นี้แล้วมึงก็กลับ โอ้ยดิเหี้ยจริง
Forty-five seconds, rings close.
โอ้โหยิงโคตรยากเลยวงกลมเนี่ย
ปวดหัวว่ะ
ก็แตก ไอ้นี่มันอยู่ชั้นไหน black market อะ
สอง
หมุนอยู่งั้นไหนเฮีย เฮ้ยมีคนมีคนชาร์จเรา
หกเอ็ด
Firing.
Watch yourself. There's another.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห
I'm spotted.
โอ้โห
Taking fire.
โอ้
Recharging my shield.
ไอ้เฮียนี่เลิกหมุน นี่สัตว์
Just giving my shields a recharge.
เย็ดแม
ใจเย็น่
อันกูขึ้นบนแล้วนะ
มีปุ่มปิดปะวะ
Listen up, I'm getting shot at.
โอ้โห timing โคตรเสียเลยที่อ่ะโดนไอ้หมุนหมุนเนี่ย
ออกซ้าย
Just giving my shields a recharge.
ภาพยังไงวะ โอ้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 เฮียล่างก็มี เด็กเฮียเอ้ย
They spotted me. I'm taking shots.
โอ้ ขึ้นว่าฆ่ากูเลยเหรอไอ้ที่ยิงนี่ทรมานวะ
เออ
วงมาจบที่ไอ้เหี้ยหมุนๆเนี่ยนะ
ไม่ไม่มันจบข้างหน้าเนี่ยแต่เรายืนข้างบนไว้ก่อน
ไอ้สา อันติไปแซววะ
เออวะไปเด้
มีอันติ
นี่เปิดตรงนี้เลย
Might be something good this way.
มุมแอบมุมแอบ
ยิงกันเลย
Throwing thermite, I'm
ข้าวแล้วเหรอวะ
เฮ้ยซ้ายขวา
spotted. Taking Just get
โอ้อะกูกลับร่างแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ทันไปไหนเลยไอ้สัส
check. Reload.
โอ้ no
โอ้
เจ็บหนักไปดิวันเท้าเจ็บจัด วันเท้าปั๊มแล้วเนี่ย
เจ็บไงก็ต้อง
Eyes are open though.
Health drone if you need.
กูไม่อยากยิงบนนี้แล้วอ่ะออกไปตายได้ปะวะ
เนี่ยวงหน้าเดี๋ยวเราได้ลงมายิงละ
มาแล้วมั้งเนี่ย
ลงมาแล้วมาลงมาแล้วขยันละไปแล้วนะ
มัน
มาแล้วมาแล้วอันนี้ของจริง
อยู่ใต้เท้า
มันขึ้นทางไหนวะเนี่ย มันอยู่ข้างบน
ล่างปะวะ บนเหรอ
เออมันอยู่ข้างบนเรา
เอออยู่ข้างบน
Opening fire.
บนกูเห็นมันอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มึง
Recharging my shield. forty-five seconds.
มึงช่วยนี่หน่อยว่ะไม่ไหวแล้วว่ะ อยากออกจากนี่แล้วว่ะ
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
Right here. Another squad's attacking.
อุ้ย เห็นได้ไงวะ
Focus.
เฮ้ยกูขึ้นมาบนแล้วนะไม่มีนะข้างบน
อยู่ข้างล่างอะ
ขึ้นไงอะกู
รอรอมันหมุนแล้วมันจะมีบันไดช่วงนี้ขึ้นได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นได้
Let's go this way.
อยู่บนนี้ยังกระสุนไม่เหลือเนี่ย
ตีอยู่กันไปเถอะ
มึงวัดกันเลยเด็กกลัวมึงใครสุนเยอะกันอ่ะเอา
คิวมาเดี๋ยวกูเพิ่มปล่อยเลือดให้เนี่ยเนี่ย
ยิงกันเองเหรอ
Health drone here. Come get your food.
เอาละ
และคือนี่คือจุดที่มันไม่หมุนแต่ตรงนั้นมันยิงตรงนี้ยิงไม่ได้เลย
เนี่ย
อ๋อล้มแล้ววะ
Need to recharge my shields.
ห้าตี้วะ โอ้ยก่อแตกว่ะ
ต้องอยู่ตรงเนี้ย
เหลือตี้ข้างใต้เราอ่ะมึงต้องรอไอ้ตี้ข้างใต้เราลงก่อน ลองซัดมันแบบว่า
วงมันบีบเข้ามาแล้วต้องลงแล้วเนี่ย เฮ้ยเข้ามาละ เดี๋ยวกูตกไอ้สัตว์ ลงไปหนึ่ง โว้ยเอ้ย หน้ากูตกกูเลยเหลี่ยม
โอ้โห
ตัวนี้
โอ้ย
ตัวเดียว
ไอ้นนท์
ตัวเดียว
ใจเย็น เออ
เออ
One second, we got this.
เกมตีเนื้อมันยิงกันอยู่ตีเนื้อมันยิงกันอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวต่อพี่
This time.
ฝากชุบจิวหน่อย
Far.
เออเออ
forty-five left.
ขอทองเหรอ
ไม่ท้อง
มีใครมี Phoenix Kit ป่ะกูไม่เหลืออะไรแล้ว
มีมีมีอ่ะกูใช้อยู่ดิ
เออเอาไปเดี๋ยวกูเอาศพ
เดี๋ยวมึงปั๊มเกาะไปเดี๋ยวกูปล่อยเลือดให้เดี๋ยวกูปล่อยเลือดให้
อ่า ไม่กูกู โอ้โหกูมีเกาะแล้ววะ
ยัง มันยังไม่น็อกกันมันยังไม่น็อกกัน
อ่า
มันดึงดึงกันอยู่
ไอเฮียนี่มีให้กวนเดียวเฮียเนี่ย เออ ไม่มีทั้งเกาะไม่มีเฮียอะไรเลยจ้า
เฮ้ยขวา ใช่เหรอเอาเสียงใครวะเนี่ย
อยู่ตรงนี้อย่างนี้
ใช่มีคนมีคนยิงขวา
แต่มันมาไม่ได้อะติดไอ้นี่ละ
ก่อแตก
เฮ้ยกูเปิดตี กูจะไปยัดตีนู้น
ซ้ายนะมีซ้ายนะ
ไอ้จิวแต่เวลามึงกลับมามึงจะวิญญาณมึงจะโดนเกาะ
อ่าสวย
โดนระเบิดแน่ โดนโดนโดน
เก็บอยู่ที่ที่หลังหินเจ็บ ตายป่ะ
โอ้โห
ตีเดียว โอ้โหข้างหน้าสองตัว เจ็บเจ็บโอ้โหมันเทิร์นเกาะไอ้เหี้ย
บาดเท้าเจ็บมาก
วนวนโอเทน
อุ้ยข้างบนสัว
โอเทน เออ
เฮ้ยมีเกาะท้องตัวนึงอ่ะ
ปล่อยเท้าปล่อยเท้าชุบตัวเองเออปล่อยข้ามันเลยเพชรเออเออปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
เปิดมือ
เออ
อะไรอย่างนี้ ตีหนึ่งก็ของเองวะ
เหนื่อยชิบหายเลย
ค่อยมันหน่อย
Apex Champions.
กูไอ้เชี่ยกูเกลียดการอยู่ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยบนข้างบนมากอะวันหลังไม่ไปอยู่แม่งไอ้เชี่ยโกทาวเวอร์ไอ้สัสเปลืองกระสุนชิบหายเลย
เออ เอออยู่แม่งยิงยากแต่ถ้าไม่แต่ไม่อยู่ก็ตายไปแล้วอ่ะโอ้โหสามพันเหลือกู
ถ้าไม่อยู่แต่เมื่อกี้นี้นี้
<laughs> ยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
แต่ คิวอย่างน้อย